ชุดหกกล่องนี่นะครับเด้อห้าสิบแพ็คกันแบบนี้นะครับคือพี่น้อง confirm ออเดอร์มาแม่นบ่ชุดหกกล่องสามร้อยเก้าสิบรวมรวมส่ง
แมน แมน
อ่าของแถมนะครับจะอยู่กล่องใดกล่องหนึ่ง
นี่ แมนนี่นี่คือคือจังสี่เนาะเนี่ย
นี่นะครับ ของแถม อ่า
มันจะอยู่แบบนี้ค่ะ คือถุงคลุมกล่องนี่แถมหกใบอยู่แล้ว
ครับ
แต่มันสิบ่ได้อยู่ในแต่ละอันแต่ละอันจังสี่นะคะเขาจะพับใส่เป็นเป็นอยู่ในอยู่ในชุดเดียวจังสี่เนาะ
ครับผม อ่าอยู่ในกล่องเดียว
แมนอยู่ในกล่องเดียวทีเนี้ยคือถ้วยถ้วยปลูกเนี่ย
ครับ
บางคนเอาถ้วยขาวก็จะได้สามสิบใบ
ครับ ครับ
บางคนเอาถ้วยเขียวก็จะได้แปดสิบหลุม แต่ว่าถุงเนี่ยถึงสิเลือกของแถมเป็นอย่างแต่ถุงเฮากับแถมเฮาแถมอยู่แล้ว
อ่า ครับคันพี่น้อง confirm ยืนยันการสั่งของแล้วเนาะน้องสิแจ้งเปิดบิลเป็นสามออเดอร์เนาะ
แมน อ่าเขาสั่งนั่นเขาสั่งแค่ออเดอร์เดียว
ครับ
คือหกกล่อง
อ่า
แต่คนมาเปิดบิลจะเปิดเป็นสามออเดอร์ค่ะ
ครับเพิ่นบ่ให้แพ็คเกินสองกล่องครับบอกง่ายๆ
ค่ะเพิ่นมาให้แพ็คเกินสองกล่องเขาก็ต้องเอามาแพ็คจังซี่นะคะ
นะครับเนาะ อ่าอ่าอ่า อันนี้ อันนี้แล้วแล้วนะครับสองกล่อง
แม่นค่ะแบบนี้
อ่า ตอนนี้ก็กำลังแพ็คอีกสองกล่องนะครับ ก็จะเป็นสองแพ็คแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาแพ็คอีก อ่า อีกหนึ่งแพ็คสองกล่องก็จะเป็นหก
แมน มันก็จะเป็นหกไง
อ่ามันก็จะเป็นหกหกกล่องนะครับเนาะ
ใช่
นี่นะครับชุดหกกล่องนะครับกับสามร้อยเก้าสิบรวมส่งอย่างที่บอกเลยครับเด้อปลายทางบวกเพิ่มสามสิบบาทนะครับ
เนี่ยแบบนี้เลยค่ะ ถ้าพี่น้องสั่งหกกล่องหนึ่งชุดก็จะได้สามแพ็คแบบนี้
ก็จะได้จังซีเลยนะครับ
ค่ะถ้าพี่น้องสั่ง สองสองชุดสิบสองกล่องมันก็จะได้ตัวนี้หกกล่องโอ้หกหกแพ็คเนาะ
อ่า ครับผมเอาละที่สำคัญก็คือพี่น้องสามารถตรวจเช็คสถานะได้ด้วยครับว่าในแต่ละแพ็คนี่หอดไซหอดไซแล้วนะครับคันพี่น้องบ่ฮู้คลิกกะ
เนี่ย แน่นค่ะ
ทักแชทมาถามน้องได้เดี๋ยวน้องสิเช็คให้ว่าหอดไซหอดไซเนาะ
ค่ะ จ้า
ซึ่งมันอาจจะหอดพร้อมกัน หรืออาจจะหอดบ่พร้อมกันก็ขึ้นอยู่กับขนส่งเพิ่นนะครับ
เออ
คือเฮาน่ะแพ็คไว้พร้อมกันอยู่
แต่ แต่ขอรับประกันเลยค่ะทั้งสวนเนี่ยจะแพ็คไปพร้อมกันเลย
ครับ
หามือหนึ่งคนหนึ่งเอาสิบชุดเท่ากับจะแพ็คไปของคนนั้นสิบชุดเลยสินะคะ
ครับผม
ไปพร้อมกันเลยสินะ
ครับอ่า
ค่ะ
แต่ที่พี่น้องได้บ่พร้อมกัน เพราะว่าก็ไปรษณีย์เพิ่นต้องเอาไปคีย์เข้าระบบ ตอนที่เพิ่นเอาไปคีย์เข้าระบบ เพิ่นอาจจะเอาขึ้นรถบ่พร้อมกัน
แมน
แค่นั้นเอง
อ่ามันก็น่าจะสลับกันนะคะแต่มันก็บ่หลายมือดอกค่ะ
ครับผม
ประมาณมือสองมือเดี๋ยวมันก็ไล่กันไปอย่างสินะคะ
หอดแน่นอนครับนะครับน้อง
ค่ะจากไหนก็หอดชั่ว
หอดชั่วนี่เด้อครับเด้อไปรษณีย์เพิ่นการันตีอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการจัดส่งของชิ้นใหญ่นะครับเนาะโอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมอยู่ที่เก่าสวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ